สวัสดีทุกท่านนะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft Discovery Siamcraft นะที่บอกว่า อยากจะ cast นะ แต่ว่า skin อันเก่านะเก่ามากนะ ก็ไม่สามารถเล่นได้ก็เพราะว่าไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดนะ ใน skin ผมมาแล้วนะ โอ้โห โอ้ my god โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมด Skyblock เล่นได้ปะวะ อันนี้นะ เบสบอล ปิดปรับปรุง ปิดปรับปรุง พี วี พี ไม่เอา เซิร์ฟเกมคือลองเข้าไปดู เล่นไม่ได้นะ เฮ้ยยังไม่เฉย นี่ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไฟเดย์ อ๋อเพลงนี้ชื่อไฟเดย์ขอบคุณมากครับเกม อ๋อเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ใช่ไหม ไม่เพลงที่ผมบอก The fuck นี่โอเค โอ้ยชอบระบบนี้เว้ย โอ้เนี่ยเนี่ยก่อน ทีละเพลงนะทีละเพลง อ๋อเราสามารถ คนอื่นจะรู้ก่อนนะ ขออยู่ตรงนี้แป๊บนึง นี่ผมเป็นคนเปลี่ยนหรือเปล่า เฮ้ย สุดยอด อ้าว ไอเพลงนี้นี่ โอ้ไอเพลงเขาทำได้ไงวะ ปลั๊กอินเขาโหดเว้ย ตัดอยู่ตรงนี้อีกนานไหมครับ เราจะขึ้นไปข้างบนทำไม เราจะลองดูว่าขึ้นไปไม่เจออะไรบ้าง ตื้อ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  เพลงชื่ออะไรวะลืม เดี๋ยว เจอแล้วครับผม เจอใน YouTube นะ เพลงจริงๆเขา พอผมชอบเพลงนี้ดี นี่มันน่าจะมีเพลงหนึ่งที่ผมบอกไปเมื่อครั้งก่อน เออเพลงนั่นละมันอยู่ โอ้ยไม่เล่นละ เอาสิโอเคเข้าสู่ในเรื่องนะ เคเซอร์สอง อืมสกายบอกเฮ้ยเดี๋ยวค่อยดิ ไมซีดีกว่าสำหรับผม ส่วนตัวผมชอบไมซีอยู่แล้ว โอเคผมได้ปืนมาแล้วนะฮะนี่ก็คง เป็นยาสักอย่าง ใช้เพิ่มคาถา เขาให้เรา อ๋อเขาอธิบายให้ฟังนะ นี่คุณคุณ ผ้าพันแผลเหมือนใน วัดซีเลย <laughs> ตกใจหมด ไอ้ห่าใครวะ มีกระสุนหรอไม่มี โอเคเราจะเลือกมึงกัน อ่านนะ นี่มัน ใส่ shader ใส่ shader เพิ่มนี่มันจะหนี นี่แหละนะแล้วมันอาจจะกระตุกหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคเราจะมาเซิร์ฟเวอร์กัน อ๋อคลิกซ้ายเล็งคลิกขวายิง ทำไมมันไม่ใช่คลิกขวาเล็งแล้ว เออแปลกแบบนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เขาจะเป็น ปลั๊กอิน ใหม่แล้วมั้งไม่รู้ มีคนเล่นอยู่แค่นี้ อู้ fuck อ๋อ กูได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงแล้ว เป็นไงวะ น่ากลัวพอดี น่ากลัว อุ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้น ไปเถอะ ไปแล้วครับตอนนี้ เสียดายไม่มีแบบ แบบบอก เจอสิ่งก่อสร้างพิเศษ ผมเจอ ปราสาทหรือเปล่าเนี่ย มันจะเป็นปราสาทละมั้ง ปราสาทหรือเปล่า Oh my god โอ้ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย ทางเข้าอยู่ไหนครับ จะหาจะหาขอบไหนเนี่ย เจอน้ำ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  เพื่อ เข้าไม่ได้ เข้าตรงไหนวะตรงนู้นเหรอ หรือว่าเป็นแค่สิ่งก่อสร้างครับ เฮ้ย หวังว่าเราคงจะไม่เจอคนแถวนี้นะ ปราสาทอะไรเนี่ย เราจะเจอของไหมเนี่ย ไปตามทางดีกว่า เอาละครับเดี๋ยวทางเข้าแล้ว เอามาเจอปืนเฮ้ย น่ากลัวด้วยเนี่ย ไม่มีอะไร กลับดีกว่า ไม่อยู่แล้ว มันได้หนีกลัวนะหนีตาย น้ำไม่ช่วยเลยเลย เอาเข้ามาในเข้ามาในเมืองเฉยเลย ใช่รู้สึกเวิงว้าง ดูเหมือนไม่ค่อยมีคนเลยอะ โอ้ my god เมืองใหม่ ครับ เดี๋ยวคนอยู่ข้างบนแน่ๆ ฟันธงอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์ มันข้างบนต้องมีแน่ๆ แอดมินเขาสร้างเองเหรอสวยว่ะ หรือว่าแอดมินไปโหลดแมปเข้ามา โอเคสรุปผมตายนะโอเคก็ขอสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ กดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะฮะโอเค บ๊ายบายจ้า โอ้โหแหลก อืม